ปีมะแม่ครับ การงานการเงินเนี่ยนะครับได้รับการสนับสนุนที่ดีมากเลยนะครับ การงานก็ดีการเงินก็จะดีนะครับ ต้องบอกว่านำของนะครับที่เก็บเอาไว้นะฮะมาลงทุนก็จะดีนะครับ การเงินจะร้อนแรงมากครับ มีโอกาสได้มากกว่าเสียนะครับ อยู่ดีๆก็ได้เงินจากอะไรไม่รู้ก็งงไปหมดนะครับ อาชีพที่เหมาะในช่วงนี้คือการสอนนะครับ การที่เราใช้ทักษะพิเศษนะครับ งานเฉพาะทางจะดีมากๆครับ ฉะนั้นลองมองตัวคุณเองครับว่าเป็นคนแบบไหนถนัดอะไรครับ สอนแบบนั้นจะดีครับ ความรักครับ ผลกรรม ผลดีจะแสดงให้เห็นนะครับ ที่ผ่านมาทำอะไรไว้ก็ตามนั้นเลยครับ เดี๋ยวจะเห็นนะครับในช่วงนี้ใครที่ยังไม่มีแฟนนะครับ ก็เปย์หนักๆหน่อยครับ ใจกว้างๆเข้าไว้ครับ เป็นลางที่ดีมากๆครับ สุขภาพนะครับ เส้นผม นะครับ มือไม้นะครับ ดีตับ ประมาณนี้นะครับ ให้ระวังเอาไว้นิดหนึ่งครับ ก็จะมีผลกระทบเข้ามาจากพลังที่เปลี่ยนแปลงได้ครับ การเสริมดวงนะครับ ก็แนะนำนะครับ ให้ทำทานเยอะๆนะครับ ทำทานเนี่ยนะฮะ เราจะเน้นไปที่โรงเจนะครับ โรงเจโรงทานนะจะดีมากๆ เพราะว่าเขาจะทำอาหารไปต่ออายุนะครับ ให้ทุกคนอิ่มท้องกันนะครับ ถือเป็นสิ่งที่ดีมากๆสำหรับคนเกิดปีนี้ครับ
ทุกคนอย่าลืมนะคะ ตอนนี้ดวงD มีช่อง YouTube และ TikTok แล้ว ฝากทุกคนกด Subscribe และกด Follow กันด้วยนะคะ